น้องเอาไปขาย 80 ล้าน ของผมนี่ที่ได้สูญนั้นเพราะว่าเราไปเกิดความโลภ เพราะราคา 80 ล้าน คนที่ซื้อจริงไง ปืนยิงไม่ถูกนี่ แต่ก็พาไปลองกัน ซึ่งพอก็อีซื้อก็ไปสูญที่ธนาคารลาวเนาะ ไม่ใช่สูญที่บ้าน
คือไปตกลงกันแล้ว
เสร็จเรื่องแล้ว แต่ว่ารับของไปนี่ พอเปิดว่าเป็นขี้ผึ้งนะ ตลับขี้ผึ้งนะ ไม่มี มีแต่ควันอุ่นขาวๆ ซึ่งผมก็ไปหาหมออิสลามมาทำพิธีเชิญเรียกขอขมาลาโทษ ก็แกก็หลบมาแล้ว ซึ่งผมนี่ได้เห็นกับตาต่อเชื่อ เพราะมันอยู่ในถ้ำในหินนี่ ตอนกลางวันเชิญก็ได้บุญ โลออกมาจากหน้าผาถูเป๊กเป๊กเป๊ก ซึ่งจังหวะนั้นก็มันมีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าลั่น แล้วหวีนี่ถูปกปักปกปักปกปัก แต่ว่า <coughs> ก็ยังไม่บาดเจ็บนะ เรานั่งในใต้บนต้นน่ะ
สวัสดีครับ FC เรื่องของเหล็กไหลนะ เป็นเรื่องที่พูดกล่าวขานกันมายาวนานนะ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ เป็นแร่ธาตุมีสีดำนะครับนะ โดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยจะพูดถึงกันนะมาโดยตลอดนะ เป็นข่าวคราวซื้อขายนะ ด้วยราคาเฉียด 100 ล้านนะ ลุงสมโภชน์ พูนเสน เป็นผู้ที่เคยไปตัดเหล็กไหลถึงสามครั้ง ท่านเล่าเรื่องเหล็กไหลได้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าเหล็กไหลเป็นแร่ธาตุที่มีความขลังศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าว่าเอามือไปจับต้องเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่าถูกกระแสไฟฟ้า จะทำให้มีความเชื่อว่านะ มีความขลัง ปลอดภัยจากปืน ผาหน้าไม้ จากระเบิด จากการบอกเล่าของลุงสมโภชน์ พูนเสน ผู้ที่ครอบครองเหล็กไหลได้ เป็นผู้ที่มีบุญ มีวาสนานะครับนะ จึงจะได้ครองเหล็กไหลได้นะครับนะ ติดตามรับชม EP นี้นะ เรื่องราวน่าสนใจทีเดียว ติดตามรับชมเลยครับ พี่เชื่อเรื่องเหล็กไหลไหมอะ
เชื่อครับ ผมก็มี บางทีก็อยู่ บางทีก็ไม่อยู่ มันเป็นของมหัศจรรย์
เป็น มีลักษณะมันพรือเหล็กไหล
เป็นก้อนดำๆ มันหลายประเภทเลย หลายชนิด แต่ว่าของผมนี่คล้ายๆ เม็ดลูกหว้าแบบนั้นแหละ แต่ว่าเคยเห็นนั้นหลายชนิด เป็นสีเงินยวงก็เรียกเหล็กไหลเงินยวง ถ้าเป็นสีออกคลุมตา อมเขียวก็เรียกปีกแมงทับ แต่ว่าอานุภาพก็คือมันเหลือเชื่อ ตามโบราณนั่นก็ว่ามันเป็นของขลังที่ปกปักรักษาผู้คนได้ เป็นอำนาจพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าตอนอัญเชิญนะเขาก็ใช้คาถาอาคมตอนอัญเชิญออกมา
ตอนเอามาไหม
เพิ่งปอมาแล้วว่าเราต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นั้นแหละ คือต้องบูชา ต้องสวดบูชา ต้องบวงสรวงเซ่นไหว้ได้ปะนี้ แต่ถ้าเรามาไหว้ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีวิญญาณครอง เหล็กไหลนี่
แต่ว่ามันมีความขลัง มันมีวิญญาณสถิตอยู่
ครับ เป็นวิญญาณเทพแหละ เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในนั้นแหละ เป็นพลังปาฏิหาริย์เลย สมัยก่อนนี่ก็ว่าเคยมีเหล็กไหล เป็นผู้ที่มีบุญวาสนาสูง เพราะว่าคนอยากได้ก็ลุย แต่ไม่เคยได้ถือครอง เป็นเพราะว่าบุญวาสนาอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือ ความเชื่อไม่แน่งไม่คงที่ เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ไม่อยู่ ต้องเชื่อเต็มร้อย ถึงผมนี่ได้เห็นกับตาต่อเชื่อ เพราะมันอยู่ในถ้ำในหินนี่ ตอนเขาอัญเชิญเขาร่ายมนต์ เลาะออกมาจากหน้าผา ถูเป๊กเป๊กเป๊ก ถึงจังหวะนั้นก็มันมีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าลั่น แล้วหินนี่ถู ปกปัก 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 แต่ว่า <coughs> ก็ยังไม่บาดเจ็บนะ เรานั่งในสายมณฑลน่ะ
อ๋อ เขาเรียกมณฑล
ครับ มณฑล ถึงก็
มณฑลนั้นคือ
มณฑลพิธี มณฑลพิธี คนที่ไปร่วมพิธีต้องนั่งอยู่ในมณฑล ถ้านอกจากนั้นนั้นไม่ได้
อันตราย
ครับ แล้วก็ <coughs> ก็กล่าวว่าคาถา
ลุงสมโภชน์เล่าถึงการไปตัดเหล็กไหลนะ มีความระทึก การตัดเหล็กไหลมันต้องเข้าในมณฑลนะครับนะ ผู้ที่ทำพิธีนี้ต้องมีบารมี ต้องมีตบะ มีพลังจิตสูงนะ จึงจะได้เหล็กไหลมานะ ติดตามเลยครับ
นาน ทุกคนต้องเงียบ ต้องมีสมาธิเม็ด ถึงอาจารย์ที่ได้เชิญก็ว่าไป สักพักก็ออกมา ตอนที่ตัดออกมาใหม่ๆ มันนวลเหมือนกับยานุ่มนี่ พอเราหยิบนี่ ถ้าเราบีบให้แบนก็แบน บีบให้กลมก็กลม ลางคนก็มีบล็อก บล็อกเบ้าพระนั่นนะ เอากดมาก็เป็นรูปองค์พระได้ แต่พอสัก 2-3 ชั่วโมงจะแข็ง แข็งว่าเลื่อยเหล็กตัดไม่ออก
พี่เคยไปเห็นที่เขาทำพิธีตัดเหล็กไหล
ครับ ผมไปเองสองสามหน แล้วก็เป็นคนตัดเอง เพราะอาจารย์นั่นแกก็แก่ ยกขึ้น นั่งลงเลยก็ลำบาก แกก็นั่งสวดอย่างเดียว ถึงจังหวะไหนตัดได้แกก็บอกว่าตัดเลย ถึงผมก็นั่งแลฤกษ์แลยามเลย พอได้เวลาก็ตัดเขาออก แต่ถ้าผิดฤกษ์เขาก็ไม่ออก
ฤกษ์นี่เราฤกษ์ไหน ฤกษ์ยามอุบาทว์ของหรือว่า
ไม่ใช่เลย ฤกษ์ตามหลักโหราศาสตร์อะไร แต่มีทั้งหมด 27 ฤกษ์อะ แต่ละฤกษ์ก็ใช้ประกอบการอะไรมั่งใช่ไหม
อ๋อ ฤกษ์ที่ทำสิ่งที่เป็นมงคลได้ปะนี่
ก็ได้นะ ฤกษ์ที่ไม่เป็นมงคลก็ฤกษ์โจรนั่นแหละ หัวโจรน่ะเขาก็ใช้ฤกษ์นี้ไปปล้นนั่น
เขาเรียกฤกษ์อะไรอะ
ฤกษ์ที่เขาออกใช่ไหม เป็นฤกษ์สุมโน ฤกษ์แห่งความสงบสุข
ที่เอาไอ้ตัดเหล็กไหลอะนะ
ครับ แต่ว่าทุกคนยังไม่รู้ว่าฤกษ์นี้มันจะมีอยู่วันไหนมั่ง ป่าใดเวลานะ อันนี้เป็นเรื่องศาสตร์ชั้นสูงแล้ว แต่ว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องยากเกิน
แต่ว่าฤกษ์นั้นมันมีตำราอยู่
มันมีตำราแต่ว่าเข้าใจไม่ได้ เขาก็บอกอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆ เราต้องวัดจากดวงอาทิตย์ขึ้นของแต่ละถิ่น
อ๋อ มันมีรายละเอียดในเรื่อง
ครับ ต้องศึกษากันพอสมควร ถ้าเว่อร์ๆ ว่าๆ ก็ไม่เป็นผล
ลุงสมโภชน์เป็นผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นผู้มีส่วนร่วมในการไปตัดเหล็กไหล เพราะว่าลุงสมโภชน์เป็นผู้ที่รู้ฤกษ์รู้ยามนะ เป็นผู้ที่มีบารมี จึงจะไปตัดเหล็กไหลกับครูบาอาจารย์ได้
ศึกษาและบวชเณรเนี่ยละเอียดเนาะ ซึ่งเราอยู่ในศาสตร์สายอันอยู่แล้ว สายพุทธศาสตร์ สายโหราศาสตร์ แต่พอหลังๆ นี่ผมเห็นว่าเรื่องมันคนมันไปกับความโลภนะ ความโลภมากอยากได้อะ บุญวาสนาไม่มี แต่ว่าอยากได้ ถึงก็ใช้ไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกลนะ ถึงก็เอาไปในเชิงธุรกิจมั่ง การค้ามั่ง ถึงเทวดาก็ไม่ให้ ก็เรียกไม่ออก
บวนไปตามไอ้เราในถ้ำ
ครับ ตามถ้ำตามเขาได้เปลี่ยน เพราะว่าตามถ้ำตามเขา เขาก็มีเทวดา ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มัน เขาก็ทำหน้าที่ปกปักรักษาพื้นที่ ก็เรียกว่าเทวดาเจ้าที่เนี่ย แต่ว่าสิ่งของที่เขารักษาคือจำพวกเหล็กไหลอะไรแบบนี้เนี่ย
ถึงมันพี่มีเหล็กไหลไหม
มีครับผม
ถ้าว่าแลได้ไหมเหมือนต่อเช้า
ไม่ใช่ได้พามา
ไม่เหมือนต่อเช้า
ถึงของผมนี่สูญไปสองหน สูญไปสองหน เพราะว่าถ้าเคยขอแลไม่เห็น แต่ว่าเวลาไม่เคยต้องการแลเห็น อัศจรรย์มาก ถึงเวลามานั้นผมก็ต้องไปหาหมอเชิญมาปื้อแล้วลงปลิ้งในพาน เข้าไปแลหมุนหวี แต่ว่าพอเคยไปขอแลแล้วไม่มี มีพานเปล่า อัศจรรย์ ผมเชิญไม่ได้ ต้องไปหาคน
อภินิหารของเหล็กไหลมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีญาติๆ นำไปขายสนนราคา 80 ล้าน มีการซื้อขาย พอทำท่าจะมอบธาตุกายสิทธิ์นี้ เพราะความโลภทำให้เหล็กไหลหายไปทันที
เพราะว่าที่ได้สูญนั้น น้องเอาไปขาย 80 ล้าน ซึ่งมันเป็นของที่ขายไม่ได้ ก็ให้มาไว้กับตัวนี่ ไว้คุ้มครองรักษาชีวิตอะไรแบบนี้นะ ผมก็ไม่ใช่เชิงที่ทดสอบเลย แต่ว่าถือว่าเป็นของที่เทวดาให้ เราก็ต้องรักษาไว้ ซึ่งก็บังคับให้เราต้องอยู่ในกรอบของคุณงามความดี อยู่คุณธรรม ไม่ผิดศีลอะไรแบบนี้ เพราะแต่คนไม่มีศีลก็ไม่อยู่ การตัดลักทรัพย์ ผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มปลื้มดองของเมานี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มาอยู่ด้วย กฎเหล็กครับ ถ้าผิดข้อหนึ่งข้อใดจะสูญเหมือนกัน ของผมนี่ที่ได้สูญนั้น เพราะว่าเราไปเกิดความโลภ เพราะราคา 80 ล้าน คนที่ซื้อจริงไง ปืนยิงไม่ถูกนี่ แต่ก็พาไปลองกัน
ที่ว่าพี่ถืออยู่นั้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ไหมล่ะ
บางวันอยู่ บางวันไม่เห็นนะ อัศจรรย์นี่ ใส่เปล่าปะนี้ บางทีไม่ใช่มี ไปอยู่แต่บ้านเนาะ สำคัญนะ
เป็นก้อนเหมือนหิน
ครับ ของผมนี่สีลูกหว้านะ
เม็ดเท่าไหนได้
เอียดว่าหัวแม่มือ แต่ก็พาไปทดสอบชั่งเม็ดแล้วนี่ ตั้งเกือบๆ ทั้งประเทศเลย
ลุงสมโภชน์เล่าว่าก่อนตกลงซื้อขายจะมีการทดสอบ สิ่งที่ทดสอบนั่นคือนะ ไม้ขีดไฟหรือว่าน้ำผึ้งนะ เพื่อพิสูจน์ของแท้ของธาตุกายสิทธิ์ที่ชื่อว่าเหล็กไหล
ไม้ขีดไฟอัน 83 ก้านไม่ติด
หมายถึงเวลาขีด
ครับ เอาไปทาบอะ
เอาไปทาบที่ก้านมัน
ไม่ ไปตั้งนี่ สมมุติว่าของเหล็กไหลใช่ไหม ถึงเอาไม้ขีดไปทาบนี่ <coughs> สองสามอึดใจ ไปขีดไม่ติดสักดอกนึง แต่ว่า 13 ดอกสุดท้ายจะติด ว่าเม็ดพลังงาน
ไปทาบกับเหล็กไหล
ครับ ไปตั้ง
เรามาขีดกับหน้าเพลิง
ครับ ไม่ติด
เอาไปทาบตั้งไว้ ถึงกาเอามาขีดหน้าเพลิง ไม่ติด
ไม่ติด ไปติด
โดยที่หน้าเพลิงไรก็ไม่พองเลย
ปกติดี
อ๋อ การทดสอบ
พอถ้าทดสอบปานนี้ไม่ได้ เขาก็ไม่เชื่อเป็นเหล็กไหลจริงเลย
คือการทดสอบเหล็กไหลนี่ก็ทดสอบกับไม้ขีดไฟ
<coughs> มันหลายวิธีครับ แต่ว่าไม้ขีดไฟมันเป็นของที่สะดวกกว่าเพื่อน
คือหาง่ายแล้วก็
ครับ ถ้าว่าให้นานก็คือทดสอบกับน้ำผึ้ง เราไปตั้งแล้วก็เชิญให้กินน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมันจะแห้งลงไป อันก็วิธีหนึ่ง แต่มันไม่อัศจรรย์เหมือนไม้ขีดไฟ เพราะไม้ขีดไฟนี่ <coughs> ก็เอาไปก็ได้ แต่ว่าไปถึงทาบกับเหล็กไหล จะมีฤทธิ์เย็นนี่ เย็นนี่พอเปิด แต่ก็มีควันเหมือนควันสูบยาปะนั้นเบาๆ แต่รอบองค์อะ เย็นจัด แต่ที่อัศจรรย์คือ ไม่ได้อยู่แต่ว่าเราพาไปไหนก็ได้นะ บางวันไม่มี บางวันมี ซึ่งพอเขาอีซื้อก็ไปสูญที่ธนาคารแล้วเนาะ ไม่ใช่สูญที่บ้าน
คือไปตกลงกันแล้ว
เสร็จเรื่องแล้ว แต่ว่ารับของไปนี่ พอเปิดว่าเป็นขี้ผึ้งนะ ตลับขี้ผึ้งนะ ไม่มี มีแต่ควันอุ่นขาวๆ
ตาไม่ให้นะ
ไม่ให้ ซึ่งผมก็ไปหาหมออิสลามมาทำพิธีเชิญเรียกขอขมาลาโทษ แกก็หลบมาแล้ว แต่ก็พออยู่ๆ คนไปแลมากก็สูญแล้ว แต่ว่าไปแลลางวันไม่มีนะ ไม่มีนี่
แต่บางทีก็
มี แต่ยังผมยังรู้สึกว่ายังมีพลังงานคุ้มครองผมอยู่
มางั้นอือฮากันเลยกันนั้น
ไม่อือฮาพรือ เขาซื้อ 80 ล้าน ซึ่งคนจนๆ เรานี่กันได้ 80 ล้าน น้องๆ แล้วก็ว่าพี่หลวงก็เอาไปสัก 20 นะ ไม่ต้องเหนื่อยเลย
แม่เอ้ย ปันกันได้นะ
นั่นไง ซึ่งเขาก็ตั้งทีมแล้วก็เขาปันในสัก 60 ซึ่งคนซื้อก็ 80 ล้านนี้ เขาซื้อจริง เพราะ 80 ล้านนี่คนรวยไม่มากอะ
กี่ปีมาแล้วที่เขาจัดการอีจ่ายตังค์อีซื้อกันจริงเหมือน
ปี 40 นะ 40 42 ที่มาจนถึง 47 นะ หยุด เหล็กไหลนี่ยังอยู่ทั่วทุกที่ ตามภูเขา ตามแหล่งน้ำเลยก็อยู่ทั่ว ตามต้นไม้เลยก็มี แต่ว่าสำคัญเนี่ย คนที่ไปเรียกต้องมีอาคมแก่กล้าแล้ว มีสมาธิจิตสูง <coughs> แล้วในอยู่เนี่ยมันไม่มีแล้ว คนเรียก
คนเรียกไม่มีแล้ว
ครับ เพราะว่าต้องเป็นคนอายุเฉียด 100 เนาะ
ซึ่งเกจิอาจารย์ไรอะ เรียกไม่ได้
ก็เตมีก็แต่ภาคกลางบริเวณในเขตเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้อานุภาพแบบปันไหน
ซึ่งอันนี้ที่เรียกกันคือทวดนั้นแกตายแล้ว
ตายแล้วครับ เป็นคนพัทลุงเนี่ยกัน
รู้จักเรียก
ครับ
แกไม่ถ่ายทอดวิชาไว้เคย
ถ่ายให้ แต่ว่าผมว่าไม่ได้
อ๋อ เคยถ่ายให้พี่ไว้
ครับ ว่าไม่ได้ มันเป็นภาษาไทยมั่ง เขมรมั่ง มั่วหมด จำไม่ได้ ซึ่งแกตอนนั้นนั้น ตอนที่ไปเรียกองค์ล่าสุดที่ได้ผมนี่แก 89 ปี อยู่ขึ้นหน้าผา แต่ก็จะจนแกเดินเหมือนกับเด็กเลย เราหนุ่มๆ ยึกไม่ทัน ความขลังของแก
แกร่นระยะทางได้
ไม่ แกเพรียวนี่ แกเพรียวนี่ เก่งนี่ เดี๋ยวเรียกออกหลายรอบแก แต่ว่าไปกับผมมันได้ตัดสองรอบ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวผมตกลงกับกะนาว่าผมโกนเดี๋ยวผมขอแล้ว นี่แต่ได้มาองค์นะ
ถึงไซต้องให้พี่ตัดอะ คนอื่นตัดไม่ได้ รอเรื่องฤกษ์ยามมือ
มันแกรู้ว่าคนนี้ตัดได้ไม่ได้
อ๋อ แกเลยรู้หมอก็
ครับ
ต้องมีบารมีกันเลยกันนั้น
มันแกแลรู้ คนไหนไม่มีวาสนาได้ถือครองอะ แกแลรู้ คนไหนตัดได้ไม่ได้ แกแลรู้ แกจะชี้ไปเลย
อ๋อ ซึ่งพี่กันถูกเลือกว่าเป็นผู้ตัดเหล็กไหล
ครับ อ๋อ ใช่ปานเนาะ ปลาก้าวร้องมานี่ ถึงก็ออกมาจากหน้าผามานี่ ตัดกับไฟ มันอัศจรรย์ว่าออกมาเป็นก้อนยาวแบบนี้ใช่ไหม เวลาเราตัดนี่ สมมติว่าเราอธิษฐานขอเก้าชิ้น มันจะออกเป็นชิ้นละเท่าๆ กันหมดนะ อันอัศจรรย์ก้อนหนึ่งอะ แต่จริงถ้าเราตัดแบบนี้มือสั่นๆ ผมเต็มเอื้อมใช่ไหม พอมือสั่นๆ นะ บางทีก็เล่นผิดปานก็เก็บหลบมาใช้ กำแลก็นวลๆ เย็น เราตัดกับไฟ ไฟลนนี่ แต่พอลนถึงเย็น
อ๋อ ไม่ใช่ตัดกับมีดเลย
ไม่ กับเทียน เทียนกฐินที่แกแป๋งนั่นแหละ ตอนแกก็นั่งแป๋งกฐินแล้วก็ว่าบน เอาเทียนนั้นแหละไปตัด
ตัดกับเทียน
ครับ แต่ก่อนจะออกมาเท่ากันหมด
มันผุดออกมาหรือว่ามันอยู่อยู่แล้วอะ
ไม่ ตอนแรกมันก็เป็นหน้าผาเรียบๆ นี่ พอตอนแต่เขาออกมา มันมีเสียงฟ้าร้องฟ้าลั่นแล้วสะเก็ดหินจะแตก เป๊กปัก เป๊กปัก เป๊กปัก
พลังมากนะอาจารย์
มาก มาก <coughs> แต่ก็พอออกมาถึงก็ถ้าไม่ได้ฤกษ์ยาม แต่เขาย้ายก็หลุบหลบไปก่อน แล้วก็ว่าไม่แล้ว แต่ว่าในอยู่นี่ คนมันเข้าใจไม่ได้ <coughs> เรื่องนี้ก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ ของศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีอยู่
ยังมีนะ
แต่ว่าคนเข้าใจไม่ได้ก็เลยเลิกให้ความเชื่อถือไป เพราะมันเป็นศาสตร์ที่ว่าลึกลับ มันไม่สามารถสัมผัสจับต้องได้ทันทีทันใด ไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์มันทำแล้วทำเล่า คือทำซ้ำตกผลึก แต่ว่าศาสตร์นี้ไม่ได้ มันเป็นพลังงานจิต มันเป็นพลังงานทางจิต ต้องศรัทธาเท่านั้นต่อให้มันเกิดผล ศรัทธาต้องมีความเชื่อ ถ้าไม่เชื่อไม่เป็นผล คุณสมบัติของความเป็นหมอตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ย นั้นที่ผมไปร่วมพิธี เขาขอให้พลเอกเปรม
เหล็กไหล
ครับ แต่ก็แม่ทัพภาคที่ 4 องค์หนึ่งกัน แต่ผมไปทำเมื่อนั้นนะ
คือก็ได้รับคำสั่งมาได้ปานนั้นนะ
ไม่ ก็บุคคลสำคัญของประเทศ เพราะว่าต้องให้มีไอ้เทวดาปกปักรักษา แต่มันก็ไม่ออกแล้ว
คือบุคคลสำคัญในประเทศนี้ก็ต้องมีบารมีอยู่แล้วนะ
เป็นคนที่มีบุญบารมีอยู่แล้ว ต่อได้เป็นคนใหญ่คนโตในประเทศนะ
ซึ่งก็ได้รับการประสานไว้
ทางฝ่ายทหารก็
ไปตัดเหล็กไหลให้ เพื่อคุ้มครอง
มันนะ
เป็นสิริมงคล
มันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครรักใครชอบพันพรือใช่ไหม ผู้นำประเทศ ด้านหนึ่งก็ดัง ด้านหนึ่งก็มีคนชอบ ด้านหนึ่งก็มีคนเกลียด
ซึ่งกับพี่คนหนึ่งได้
ไปร่วมพิธี
ไปอยู่ในพิธีกัน
ครับ
ตกลงได้เรียบร้อย
ได้
ซึ่งได้พาให้พลเอกเปรมมา
ก็ทหารคนนู้นเลยก็เอาไป
เราก็ส่งต่อไปให้เขา
ครับผม แต่พอออกจากตรงนั้นก็จบเรื่องผม ก็พอต้องจากนั้นผมเอาองค์เดียวแหละครับ
อ๋อ แต่ว่าคือสัญญา <laughs> กัน สัญญาว่าเอาเม็ดหนึ่งด้วย
ครับ ถ้าไม่นั้นผมไม่มา ถ้าผมมาผมต้องขออันหนึ่ง ก็เป็นเก้าอัน
อ๋อ ได้เก้า เขาเรียกเป็นอันเป็นเม็ดนะ
เก้าองค์
เก้าองค์
ถ้าเรานับจำนวนคืออัน จะเป็นองค์
ซึ่งตกลงแจกจ่ายกัน ทหาร
ก็พอผม <coughs> ของผมเก็บไว้แล้ว แล้วที่เหลือยื่นให้อาจารย์นะ อาจารย์ก็แจกไปตามรายการนู้นเลย